สวัสดีค่ะดิฉันเรืออากาศตีหญิงกิสมน์ใสว่างผู้ช่วยโฆษกกองประชาการกองทัพไทยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาทาบ์วิกี่ไดเจ็ตที่จะเป็นรายการสรุปข่าวประจําสัปดาห์มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันค่ะกองประชาการกองทัพไทยระดมกําลังพลพร้อมยุทธป,ปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวผู้ประชาการทหารสูงสุดสั่งการให้ผู้ประชาการเหนือบัญชาการฐานพัฒนา จัดกำลังพลและยุโทโธปกรณ์เขาช่วยเหลือผู้ที่ติดภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่สล่มจากเหตุแผ่นดินไหวยุโทโธปกรณ์ประกอบด้วยรถเจาะก,กระแทกรถตรวจการรถกู้ภัยขนาดใหญ่รถอัดอากาศชุดอุปกรณ์ระบบเชือบและรอกเครื่องค้นหาผู้ประสบภัยด้วยเสียงและบอลลูนไลในการค้นหาผู้รอดชีวิตและเมื่อสังเกตมีนาคม2568 ทีมค้นหาและกู้ภัย USAR หรือ Urban Search and Rescue กองทัพไทยปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาในวันแรกโดยสามารถค้นหาและตรวจพบสัญญาณชีพผู้ประสบภัยในซากอาคารจำนวน2พื้นที่โดยทีมค้นหาและกู้ภย AR, ัย USAR จากกองทัพไทยยังจะคงปฏิบัติภารกิจนจูดเกิดเหตุจนกว่าจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้สำเร็จหรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงในขณะที่ทีม Medical Emergency Response Team ได้จัดตั้งที่ทําการสนามในพื้นที่รองรับผู้บาดเจ็บและเข้าประสานงานโรงพยาบาลท้องถิ่นเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยเข้ารับรักษาในขั้นต่อไปและข่าวสุดท้ายประจําสัปดาห์เมื่อวันที่31มีนาคม2568หน่วยเฉพาะกิจราชมนุนกองกําลังนเลศวรร่วมกับกองร้อยทหารพานที่3607 และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346ปฏิบัติภารกิจราตระเวนและเฝ้าตรวจบริเวณไร่ข้าวโพดบ้านไร่ดอนชัยตําบลแม่ตาวอําเภอแม่สอดจังหวัดตากได้ตรวจพบกลุ่มคนต่างด้าวจำนวน15คนเป็นบุคคลสัญชาติจีน12คนและบุคคลสัญชาติมาเลเซีย3คนซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มและควบคุมทั้งหมดมาซักถามและนําส่งให้กับสํานักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก เพื่อดำเนินคดีต,ตามกฎหมายต่อไปและทั้งหมดนี้คือข่าวประจำสัปดาห์แล้วพบกันใหม่กับรายการอาทาร์วิกฤตในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ